ถอยถอยถอย อ่ะทักทายเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับแอดมินอยู่กันที่สนามรามอินทราสี่สิบนะครับแยกสามสิบห้า เป็นตะกร้อสองสองนะครับฝั่งหันหลังมาเป็นเจ้าโต้งนะครับจับคู่กับเจ้าอาร์ตนะครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นป่าโย่งตาปูนจับคู่กับเจ้าเต้จุฬานะครับ เป็นเหลี่ยงเสิร์ฟแปรนะครับแลกข้ามระหว่างเต้จุฬากับเจ้าอาร์ตนะครับตอนนี้แต้มเท่ากันอยู่ที่เจ็ดต่อเจ็ด เอาตะกร้อดีนะครับเอาแล้วครับ ตอนนี้เต้จุฬากับป่าโย่งขึ้นนำแล้วหนึ่งต่อสิบ ขึ้นนำแปดต่อเจ็ดนะครับ แปดต่อเจ็ด เอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับทักทายเพื่อนสมาชิกที่อยู่กันทางบ้านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจด้วยนะครับ วันนี้แอดมินสัญจรมาที่สนามรามอินทราสี่สิบแยกสามสิบห้าตรงข้ามกับปั๊มพีทีนะครับติดกับย่างเนยนะครับ ใครที่อยู่รัศมีไม่เกิน แถวแถวรามอินทราบางเขนนะครับคูบอล นวมินทร์นะครับบึงกลุ่มมินบุรีนะครับเชิญเรียนเชิญนะครับมาได้นะครับ เอาปาดมาเรียบร้อย คืนนี้ได้ดูแน่นอนนะครับ คู่เขียวนะครับข้ามเขียวระหว่าง โดเทพพุทธบูชาเจอกับจ่าแฮกกับเจ้าจ๋อนะครับเมื่อคืนเจ้าจ๋อสามารถคว้าชัยชนะไปได้ก่อนด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบเอ็ดนะครับอย่างสุดมันที่สนาม พุทธบูชาสามสิบเก้าเตะล็อกร้อยร่วมสามชั่วโมงนะครับเมื่อคืนอยู่ที่คืนนี้จะเตะ นานแค่ไหนนะครับ ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้งสิบสามท่านนะครับเราอยู่กันในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ แปดต่อเจ็ดนะครับ เอาจะเตะเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกสองเจ้าอาร์ตปักเข้าให้เรียบร้อย
ถอยมาหน่อยน้องถอยมาหน่อยมันจะไม่ออก อย่าไปอัดอย่าไปอัดหัวเน็ตมากอันตราย
นี่ทิ่มตา อันนี้มึงเดมางี้ เอานะครับทักทายคุณจักริดนะครับจักริดหรือเจ้าดำบางพีนะครับ โปรโมเตอร์สนามฝอเจ็ดนะครับเคหะบางพี ร่วมเดือนนะครับไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนสนามเคหะบางพลีนะครับติดกับน้องผลนะครับกับภารกิจการงานเลยไปไม่ค่อยทัน วันนี้เจอกันคืนนี้ยาวๆครับที่สนามรามอินทราสี่สิบทุกคู่ในรายการนะครับแอดมินไลฟ์สดผ่านเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆให้ดูทุกคู่นะครับ จนกว่าจะจบทุกคู่นะครับ สโลแกนแอดมินนะครับแต่ก็เลิกเตะแอดมินเลิกไลฟ์สด เอาเปิดเอาแล้วป๋าโยกว่าไงโอ้โหไม่ทันนะครับเอาแล้วครับตอนนี้ทางทีมงานรามอินทราขึ้นนำแล้วครับเก้าต่อแปด ทักทายทั้งสามสิบเอ็ดท่านนะครับที่เข้ามาติดตามตอนนี้นะครับ แอดมินมาไลฟ์สดช่วงกลางเกมนะครับ คู่คู่แรกใช่ไหม คู่แรก ในรายการคู่แรกนะครับ คืนนี้ทุกคู่ ในรายการนะครับแอดมินไลฟ์สดผ่านเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆให้ดูครับ ยกขึ้นมาเจ้าเต้ปักเข้าให้เรียบร้อยโอ้โห
รอเกี่ยวเลยต้องต่อยออกมารอเกี่ยวเลยเกี่ยวยาวแน่นอน อาร์ตไม่เถียงนะอาร์ตไม่เถียงนะ อาร์ตเปิดสวยๆน้องอาร์ตเปิดหัวสวยๆอาร์ตเปิดหัวก็บีบตรงกลางเลยบีบเลยบีบเลย
แปดต่อเก้านะครับเอาป่าโยงเสิร์ฟมาเจ้าอาร์ตเปิดหนึ่งเจ้าโต้งยกเข้าไปเจ้าอาร์ตสั้นแบ็กไปเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
ต้องกล้าเสิร์ฟน้องเสิร์ฟไปเลย ไปไหนก็ได้น้อง
เก้าต่อแปดนะครับ เอาเสิร์ฟไปเอาป่าโยกเปิดเข่ายกเจ้าเต้เตะมาเรียบร้อยโอ้โห มาเร็วๆนะครับหากล้องนะครับตาต้องไวนะครับมือต้องเร็ว ไม่งั้นโดนเต็มๆถ้าไม่มองเมื่อกี้ใส่เลยพังเลย ตาดูหูฟังปากพูดนะครับมือต้องเร็วนะครับ ทักทายทั้งสามสิบเก้าท่านนะครับที่เข้ามาติดตามในเพจ
อาร์ตอาร์ตระวังน้องนะปั่นปั่นขวานะเปิดปิดช่องกลางปิดช่องกลางเนาะ
แปดต่อเก้าครับเอาเสือมาเอาเจ้าอาร์ตเปิดหนึ่งเอาเจ้าโต้งยกเข้าไปเจ้าอาร์ตสั้นแบ็กไปเรียบร้อย ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามทางเพจนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจแค่นี้แอดมินก็ดีใจแล้วครับ สโลแกนแอดมินนะครับแต่ก็เลิกเตะแอดมินก็เลิกไลค์นะครับเอาเซอร์ไปไม่ข้ามนะครับ คืนนี้อยู่กันยาวๆทุกคู่นะครับในรายการนะครับแอดมินไลฟ์สดให้ชมทุกคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่เล็กคู่ใหญ่นะครับแอดมินนำเสนอเป็นเกมกีฬาให้เพื่อนสมาชิกที่ชื่นชอบเกมกีฬาได้ดูกันนะครับ เอาเจ้าเต้เสิร์ฟมาเอาเจ้าโต้งเปิดหนึ่งเอายกขึ้นไปเจ้าอาร์ตสันแบ็กไปเอาเจ้าเต้เกี่ยวหลังเขาเอาป๋าโยกยกเข้ามาเจ้าเต้ปักเขาให้เอาโดนเจ้าอาร์ตเกี่ยวเอาเจ้าโต้งยกขึ้นไปเจ้าอาร์ตสันแบ็กมาอีกรอบหนึ่งเรียบร้อย โอ้โหทันกันจริงๆคู่เนี้ย ทักทายคุณหนึ่งสิงหานะครับ คู่แรกในรายการก็สนุกแล้วครับ เกี่ยวกันนะครับ คู่นี้เตะเกมสิบเอ็ดนะครับ โอ้โหนะครับโดนเจ้าเต้เกี่ยวหลังหาวเตะมาโดนเจ้าอาร์ตเกี่ยวมั่งเหมือนกันนะครับยกขึ้นไปเตะหาย
อาร์ตมารอวงกลมเลย
โอ้ยหนอ
อาร์ตรอวงกลมเลยไม่ต้องไปไหนนะอยู่วงกลมมาแหละ เตะมันตะกร้อเตะมาวงกลมอยู่แล้ว ก็เตะมาวงกลมอยู่แล้วอาร์ตอยู่ตรงวงกลมกลมวงกลม
ปักเขาให้เรียบร้อย เตะเต็มข้อรอเต็มเนี่ยแล้วครับเจ้าเต้จุฬานะครับ
ปิดปิดปิดช่องอาร์ตระวังขวา
แปดต่อเก้านะครับ เอาเสิร์ฟโอ้ยเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับ ทักทายทั้งห้าสิบสองท่านนะครับเราสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงษ์เดชนาคู่สร้างนะครับ ผู้จำหน่าย วัสดุสีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างยานประชาทิศทุ่งคุพระประแดงพระสมุทรเจดีย์นะครับติดต่อได้นะครับ แปดต่อเก้านะครับเปิดเอายกเจ้าเต้ว่าไงปักเข้าให้เรียบร้อย ถึงสนามแล้วครับ คิดถึงสนามแล้วครับเอาคิดถึงก็มานะครับเจ้าบังสุรินทร์นะครับผู้จำหน่ายข้าวหอมมะลิจากจังหวัดสุรินทร์โดยตรงนะครับทักทายคุณไพ คุณ คุณพี่ลมด้วยนะครับโกมลกับเจ้าเตยนี่ มีเหลี่ยมไหมครับป่าวันนี้ไม่มีนะครับเจ้าเตยโกมลไม่มีเหลี่ยมนะครับ เจ้าโต้งเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเอา โอ้โหถือว่าแก้ไขดีนะครับทักทายแจ็คฤทธิเดชด้วยนะครับ แอดมินไม่ได้ไป สนามไม่ เฟสเจ็ดนะครับหนองฝนมาเยี่ยมเยียนเลยไม่ได้ไปนะครับวันนี้ฝนตก แอดมินเลยไม่ได้ไปครับมีโอกาสหน้าจะไปก่อนนะครับมีโอกาสไปแน่นอนครับสนามเฟสเจ็ดที่ชลบุรีอมตะนะครับ เก้าต่อแปดเอาเสิร์ฟไม่ข้ามนะครับไปเยี่ยมเยียนสนามเฟสเจ็ดนะครับหรือว่าสนามนาป่า หรือชลบุรีนะครับที่ไหนมีสนามแล้วก็แอดมินจะไปเยี่ยมเยียนนะครับจะครั้งหรือสองครั้งจะพยายามไปนะครับ ทักทายทั้งเจ็ดสิบท่านนะครับ แปดต่อเก้านะครับ แต้มยังไม่หนีกันนะครับเอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหัวเอาเจ้าโต้งยกเข้าไปเจ้าอาร์ตซันแบ็กไปโดนโอ้โหเจ้าเต้เกี่ยวออกข้างสนาม ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับวันนี้มีเหลี่ยมข้ามเขียวเบอร์หนึ่งไหมครับมีครับ คู่เมื่อคืนนะครับโดเทพุทธบูชานะครับ ต้องมาเยือนสนามรามอินทรานะครับเจอกับจ่าแฮกกับจ๋อในเหลี่ยมเดิมนะครับเสิร์ฟแปรแรกข้ามเขียวเท่านั้นคืนนี้เจอกันแน่นอนนะครับ อยู่ที่สนามรามอินทราทั้งสองทีมอยู่ในสนามเรียบร้อยแล้วรอ คู่ในรายการคู่อื่นเตะก่อนนะครับ คู่ต่อไปก็เป็นพี่เสือแว่นนะครับนี่นะครับพี่เสือแว่นต้องลงทำการแข่งขันนะครับ คู่ต่อไปนะครับเป็นพี่เสือแว่นนะครับ เอายกขึ้นมาเจ้าอาร์ตสั้นแบ็กไปเจ้าเต้เขียวเอายกเอาเจ้าเต้ว่าไงเอามงมาเอาเจ้าอาร์ตเปิดหนึ่งเอาเจ้าโต้งยกเข้าไปเอาเรียบร้อยไปยังอยู่เอาป่าโยกเอามือไปจับ โอ้โห
อย่าเสียเลยเนาะ
ข้ามเขียว แก้มือเตะคู่ไหนคิดว่าคงอยู่ประมาณช่วงห้าห้าหกทุ่มนะครับประมาณนะครับ ไม่น่าเกินนะครับ เพราะนี่เป็นคู่แรกในรายการนะครับเพราะว่าวันนี้ฝนตกนะครับสนามเปียกแฉะต้องรอให้สนามแห้งก่อนนะครับ มันเลยทำการแข่งขันช้านะครับทักทายคุณสายันเสือชัยเดชด้วยนะครับ ทักทายหนุ่มน้อยราชสีมานะครับ เอ้า ได้ดูกันยาวๆครับทุกคู่ในรายการคืนนี้ที่สนามรามอินทราแอดมินไลฟ์สดให้ดูทุกคู่นะครับ แปดต่อเก้านะครับเจ้าเต้จุฬายังตามอยู่ เอาเสิร์ฟมาเอาเจ้าโต้งเปิดหนึ่งเอายกสองเจ้าอาร์ตปักเขาให้โอ้โห
ปั่นเลยน้องไม่ต้องหยอดนะ
เก้าต่อแปดนะครับเจ้าโต้งเสือไปเอาเจ้าเต้เปิดหนึ่ง ป่าโยงยกเข้าไปเจ้าเต้ปักเขาให้มาแล้วโอ้โห เมื่อกี้มันมาแล้วมือลันอ่าลูกแรกผ่านไป ไม่รวบก่อน นะครับ คืนนี้ได้ดูแน่นอนนะครับ จ่าแฮกกับจอนะครับเมื่อคืนเอาชนะเต้พุทธเจ้าเทพุทธบูชาไปด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบเอ็ดอย่างสุดมันเตะร่วมสามชั่วโมงนะครับเมื่อคืน อยู่ที่ว่าคืนนี้จะเตะข้ามวันข้ามคืนอีกไหมนะครับ
ต้องให้เสียงนะอย่าแย่งกัน ให้เสียงปล่อยกันนะ
กบนะว่าไปเยือนต้นพุกสารคามวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนเดือนนี้นะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดวันเสาร์นะครับ ที่สนามขุนโจรมวยป่านะครับบุรีรัมย์นะครับ เป็นไปได้แอดมินจะตามไปไลฟ์สดนะครับถ้าไม่ติดงานนะครับ เพราะเตะวันเสาร์นะครับถ้าวันเสาร์แอดมินไม่ติดงานนะครับแอดมินจะตามไปไลฟ์สดให้ที่บุรีรัมย์นะครับ คู่เอกเตะตอนไหนครับคู่เอกยังไม่เตะนะครับคู่นี้เป็นคู่แรกในรายการนะครับเจ้าเต้เปิดหนึ่ง ยกป่าโยงยกมาเจ้าเต้ปากเข้าให้เอ้าไม่ข้ามเอาแล้วครับตอนนี้ทีมงานรามอินทราขึ้นแท่นแล้วครับ แต่ก็คู่นี้เตะเกมสิบเอ็ดนะครับ อยากสมหวังแต่ได้แค่สมมุติเมื่อคืนข้ามเขียวมันมากดูจนจบขอบคุณมากครับ เพราะเมื่อคืนไหลสดอยู่ในสนามพุทธบูชามีมากกว่าสิบเพจนะครับเมื่อคืนนะครับ แต้มเดียวเกมนะครับเม็ดถอยครั้งที่หนึ่งสิบต่อสิบเอ็ดโอ้ยถอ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 ย ปักเขาให้เรียบร้อย ป๋าโยงสู้สู้นะครับ ป๋าโยงเตาปูนนะครับจับคู่กับเจ้าเต้จุฬานะครับ
ปิดช่องปิดช่องนะน้องปิดช่องอาร์ตเปิดหัวสวยๆน้อง ล่างปั่นหยอดขวานะ ปิดช่องปิดช่องปิดช่องกลางก็ไปหมดแล้วปิดช่องกลางก็ไปไหนไม่ไม่ได้แล้วแต่ก็
แปดต่อสิบนะครับเอาเปิดหนึ่งยกสองเจ้าอาร์ตสั้นแบ็กไปเอา
อ่า ไปซ้ายก็ได้ขวาก็ได้แล้วแต่นะ ลงซ้ายลง
หนึ่งพันหนึ่งร้อยคู่นี้ขอชิมหน่อยนะ
พี่ตีเตะยังครับยังไม่เตะนะครับ เอาเสือไปป่าโยงเปิดหนึ่งยกขึ้นมาเจ้าเต้ปักเขาให้เรียบร้อย
รอไว้นะอาร์ต
นี่เพิ่งคู่แรกในรายการนะครับคู่คู่ต่อไปใครเตะ ป่าเว้นเตะกับใคร
อีเวน
ฝั่งตรงข้าม
อีเวนกับใครมงคลอ่ะเดี๋ยวดูให้แป๊บนึง
ไปฝั่งนู้นดิ ทักทายคุณเบียร์พิสดาด้วยนะครับ เอาคู่ต่อไปนะครับเป็นพี่เสือแว่นซีโอนะครับจับคู่กับมงคลโชคชัยสี่นะครับ เจอกับชิดตั้มภูพานนะครับ ในเหลี่ยมสืบแปรแลกข้ามระหว่างเจ้า มงคลนะครับแลกข้ามกับเจ้า เจ้าตั้มหรือเจ้าชิดตรงข้าม
ปิดช่องกลางน้องทีนี้ก็เหลือแต่ตัดหยอดขวา
ต้อง ตั้มภูพานแลกข้ามกับมงคลโชคชัยสี่นะครับ
เต้กินช่องกลางไม่ได้แต่มันก็ไม่มี
ถือว่าสนุกนะครับคู่นี้ค่ายภูพานมา เยือนสนามรามอินทรานะครับ
แน่นอน
คู่จบจากคู่นี้นะครับดูกันยาวๆคืนนี้นะครับ แล้วก็เลิกเตะแอดมินก็เลิกไลฟ์แล้วครับ
ช่องกลางเลยอาร์ตปิดช่องกลาง
ฝาสางก็กลับบ้าน
ไปโยงเสิร์ฟไม่มีอะไรเลย ช่องกลางอ่ะจบ
ทักทายทั้งแปดสิบกว่าท่านนะครับ
ช่องกลางก็จบแล้ว
แปดต่อสิบนะครับ
ช่องกลางไม่ได้ก็จบ
เอาป่าโยงเสิร์ฟมาเจ้าโต้งเปิดหนึ่งยกสองเจ้าอาร์ตสั้นแบ็กไปเรียบร้อย สิบต่อแปดนะครับเอาเปิดหนึ่งเอายกสองเจ้าเต้ว่าไงเอามงมาเรียบร้อยดี เอาซื้อน้ำให้พ่อกินบ่
ปิดช่องกลางอย่างเดียวอาร์ตปิดช่องกลางอย่างเดียว
โดเท่เตะตอนไหนครับโดเท่คงเตะประมาณคู่คู่คู่มันหลังห้าทุ่มนะครับ
ต้องอาร์ตปิดช่อง
คิดว่าหลังห้าทุ่มนะครับ
เหลือแต่ม้วนขวาตัดยอดขวาอย่างเดียว
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดหนึ่ง เอายกสองซันแบ็กไปเรียบร้อย จอกับเท่ได้เตะกันไหมครับได้เตะนะครับทีมงานพุทธบูชามาแล้วนะครับ เจ้าโดเจ้าเท่พุทธบูชามาถึงสนามแล้วครับส่วนเจ้าจ๋อกับจ่าแฮกก็อยู่ที่สนามเรียบร้อยแล้วครับ รอคู่อื่นเตะก่อนนะครับให้คู่ในรายการคู่อื่นเตะก่อนนะครับได้ดูแน่นอนคืนนี้ไลฟ์สดผ่านเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆทุกคู่ด้วยนะครับคืนนี้ ปักเขาให้เรียบร้อย เอาเจ้าถิ่นมายางสวนทั้งหนา
ขอโทษได้ขอโทษ
ยางผ่านไปก็ต้องมายืนตรงนี้ยืนมาไหนก็ได้ เมื่อคืนใครชนะครับแอดมินเมื่อคืน ทีมงานรามิทาเอาชนะไปได้ช่วยสกอร์สิบสามต่อสิบเอ็ด ขวาละเงินรางวัลไปร่วมแสนนะครับ เตะร่วมสามชั่วโมงเมื่อคืนนะครับ เหลี่ยมเดิมด้วยนะครับคู่เดิมด้วยนะครับแต่เตะช่วงประมาณหลังห้าทุ่มนะครับ พอคู่ในรายการคู่นี้เป็นคู่แรกนะครับทักทายเพื่อนสมาชิกทั้งร้อยท่านนะครับตอนนี้ สิบต่อแปดเกมไม่เกมเอาเปิดหนึ่งเอายกขึ้นมาเจ้าเต้ซันแบ็กมา จบเกมแล้วนะครับ
เกมแล้วบ่